สติมาปัญญาเกิด ฟังดูแล้วก็คงยังไม่เข้าใจนะคะ พี่แคทก็จะยกตัวอย่างค่ะ มี ลาแก่กับชายแก่ แล้ว เช้าวันนั้นชายแก่ก็ได้จูงลาแก่ แล้วสักพักหนึ่งลาแก่ก็ได้ตกลงไปในบ่อ ชายแก่เห็นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วบอกชาวบ้านว่าช่วยฉันที ลาแก่ได้ตกลงไป ในบ่อ ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งก็พูดว่ามันแก่แล้วอีกหน่อยมันก็ตาย ส่วน ชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ก็พูดว่าตัดปัญหาสิ เอาทรายนั้นไปถมที่บ่อแล้วครั้งต่อไปนั้นจะไม่มีลาตัวไหนไปตกที่บ่ออีก ว่าแล้วทุกคนก็ลง ความเห็นว่าเอาทรายนั้นไปถม ที่บ่อ แล้ว สักพักหนึ่ง ลาแก่ ก็ไม่เข้าใจว่าคนทำไมต้องเอาทรายเอามาถมฉัน หรือเป็นเพราะว่าฉันแก่ฉันขึ้นมาไม่ได้ ว่าแล้ว ลาแก่ ตัวนั้นก็ร้องโหยหวน เสียใจเป็นอย่างมาก สักพักหนึ่งลาแก่ก็ได้สติแล้ว คิดว่าไม่ใช่สิ มนุษย์เข้ามาช่วยฉัน เพียงแค่ฉันสะบัดทรายที่อยู่หลังฉัน แล้วฉันก็เหยียบมันขึ้นมา ก็แค่นั้นเองว่าแล้ว ลาแก่ตัวนั้นก็ตัดสินใจทุกครั้งที่มีทรายอยู่บน หลังของลา ลาก็สะบัดทรายแล้วก็เหยียบขึ้นมา เหยียบขึ้นมา เหยียบขึ้นมา ทุกครั้งที่มีทรายอยู่ บนหลังของลา ลาก็สะบัดแล้วก็เหยียบขึ้นมา เหยียบขึ้นมา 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 จนลาแก่ตัวนั้นได้ออกมาจากบ่อ สติมาปัญญาเกิด นะคะ เพราะว่าคนเรานั้นถ้ามีส สติเราก็จะเจอ ทางออกนะคะ วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุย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 สวัสดีค่ะดุย